Good Book for Good Life โดยสภาคริสตจักรในประเทศไทย หนังสือดีๆเพื่อชีวีที่สดใส จากหนังสืออย่างไรมิใช่ทำไม ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ ปิยทะแปลและเรียบเรียง เรื่อง ปลาโลมาครูวิเศษ เป็นเรื่องราวของแคทเธอรีน แอนเดอร์สัน เธอมีลูกที่เป็นออทิสติก เธอไม่รู้เลยว่าเธอจะจัดการกับเรื่องราวเหล่านี้อย่างไร แต่ในความฝันของเธอ เธอมักจะฝันเห็นปลาโลมา สิ่งเหล่านี้จะเกี่ยวพันอะไรกับลูกชายของเธอ แคทเธอรีนเขียนไว้ว่า ตลอดเวลาหลายปีมีอะไรประหลาดๆเกิดขึ้นกับเธอ ขณะที่เธอภาวนาประจำวัน เธอเห็นภาพปลาโลมาแหวกว่ายเป็นฝูง เข้ามาอยู่ในสมองของเธอ มันกระโดดร่าเริง เล่นท่ามกลางคลื่น สำหรับเธอแล้วถือว่าเป็นภาพประหลาด เธอเคยไปชายฝั่งทะเลเพียงครั้งเดียวสมัยเป็นเด็กเล็กๆ เวลานั้นครอบครัวของเธออยู่ที่อีนิก โอคลาโฮมา ก็คือไกลจากเจ้าปลาโลมานั้นมากโขอยู่ เธอไม่เข้าใจความหมายของปลาโลมา จนกระทั่งมีลูกคนที่สามก็คือเดียเนพอล ทันทีที่พยาบาลให้เธออุ้มเดียเนพอล เธอก็รู้ว่าเขาเป็นโรคดาวน์ซินโดรม ตั้งแต่แรกทีเดียวเธอต้อนรับเขาเหมือนเป็นของประทานจากพระเจ้า อย่างไรก็ตามเมื่อเดียเนพอลอายุสามขวบแล้ว เขาก็ยังไม่พูดกับใครแม้แต่คำเดียว ความจริงกล่องเสียงของเขาปกติดี ตอนกลางคืนเธอแอบได้ยินเสียงเขาพึมพำขณะหลับ ตอนกลางวันเธอพยายามสอนเขาพูด พยายามจนสิ้นแรง เวลาตื่นและอยู่กับคนอื่นแล้ว เขาเหมือนคนใบ้ดีๆนี่เอง ที่สวนสัตว์เคลื่อนที่ โอกลาโฮมาซิตี้ ซึ่งห่างจากบ้านเธอไปทางใต้ประมาณหนึ่งร้อยไมล์ วันหนึ่งพวกเด็กๆกับเธอพากันไปดู เมื่อพวกเธอไปหยุดอยู่ข้างๆอ่างน้ำของโลมา เธอก็แทบไม่เชื่อตัวเอง เดียเนพอลปีนขึ้นไป บนราวระหว่างเธอกับปลาโลมา เธอทั้งประหลาดใจและตกใจที่เห็นเขาปีนขึ้นไปหาปลาโลมา เธอจับเขาไว้ทันที แต่สิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจไปกว่านั้นก็คือ การตอบสนองของปลาโลมา มันว่ายเข้ามาหาทันที ชูหัวมันขึ้นเหมือนจะมีเลือดใน แสดงอาการล้อเลียนส่งเสียงอย่างขี้เล่น และปลาโลมาตัวหนึ่งก็โยนลูกบอลมาให้เดียเนพอล เขาโยนกลับคืนไป โยนไปโยนมา ทั้งเด็กและเจ้าปลาโลมาก็กระโดดเล่นอย่างเพื่อนเล่นกัน ครูฝึกปลาโลมาเดินเตร่มาดู ตกใจอ้าปากค้าง แทนที่เจ้าหน้าที่จะรีบเอาอาหารให้ปลาเหมือนอย่างที่เคย กลับไปสนใจเดียเนพอล ใบหน้าของเด็กแสดงอาการถึงความสุขใจสดชื่นแบบใสซื่อ พอกลับมาบ้าน เธอก็เล่าประสบการณ์แปลกๆนี้ให้เพื่อนสนิทคนหนึ่งฟัง โอ้จริง เป็นเรื่องประหลาดที่สุดที่ฉันเคยได้ยินมา ฉันเพิ่งดูรายการวันนี้มีอะไรของโทรทัศน์เมื่อเช้านี้ เป็นเรื่องของเด็กดาวน์ซินโดรมว่ายน้ำกับปลาโลมา ฉันรู้สึกว่าจะอยู่แถวแถวฟลอริดานะ เพื่อนของเธอเกาศีรษะขณะที่พูดกับเธอ ทันใดนั้นเอง เธอก็ระลึกถึงภาพปลาโลมาที่แวบเข้ามาในเวลาที่เธออธิษฐาน เธอโทรศัพท์ไปที่รายการ Today Show และได้รับเบอร์โทรศัพท์ของศูนย์วิจัยปลาโลมาที่เมืองกราซิเคฟลอริดา เธอได้พูดคุยกับผู้อำนวยการก็คือ ดอกเตอร์เดวิด นาธานสัน ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาให้คำปรึกษาที่ไมอามี ท่านเชื่อว่าจากผลการศึกษาของท่าน เด็กที่มีความบกพร่องทางร่างกายและจิตใจบางคน ได้สัมผัสกับปลาโลมา จะทำให้เด็กคนนั้นคลายเครียด และทำให้ปัญหาเรื่องการไม่ยอมพูดแก้ไขได้ง่ายขึ้น ทำไมคุณไม่ลองมาที่ศูนย์ล่ะ ผู้อำนวยการแนะนำ เธอวางหูโทรศัพท์ และคิดในใจว่า มันก็พูดง่ายสำหรับเขา ตัวเธอเป็นม่ายสามีหย่ากับเธอ ตัวคนเดียวต้องเลี้ยงลูกด้วยเงินเดือนที่ได้จากการทำงานเป็นทันตอนามัย แล้วจะเอาที่ไหนบินไปฟลอริดากับลูกอีกสามคน ยิ่งกว่านั้น ความคิดที่ว่าเดียเนพอลได้รับการเยียวยาจากปลาโลมาแล้ว ดูเหมือนจะแปลกประหลาดและเกินจะเชื่อได้ แต่ว่าภาพลักษณ์ของปลาโลมาเหล่านั้นยังหลอกหลอนอยู่เสมอในเวลาอธิษฐาน ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจ เธอคิดว่าทำไมไม่ใช้เวลาหยุดพักร้อนสามสัปดาห์ที่จะถึงนี้ขับรถไปฟลอริดาพร้อมกับเต็นท์และเครื่องพักแรมเรา ถึงแม้ว่าเจ้าพวกปลาโลมาจะไม่ได้ช่วยอะไร ให้เดียเนพอลดีขึ้น แต่ครอบครัวเธอก็จะได้สนุกกันไม่ใช่หรือ เธอพูดกับลูกว่าเราจะไปเที่ยวฟลอริดาช่วงปิดฤดูใบไม้ผลิ ทั้งมีอาวัยสิบขวบ และแอนเดรียวัยแปดขวบลูกของเธอฝอยฟุ้งกับเพื่อนร่วมชั้น หลังจากสี่วันที่อยู่บนถนน แล้วขับไปอีกสองสามของถนนไปฟลอริดา ชื่อทางหลวง ยู เอส หมายเลขหนึ่ง เธอก็เลี้ยวเข้าไปที่ศูนย์วิจัยปลาโลมา อาคารซีเมนต์เตี้ยๆ พร้อมกับรูปแกะสลักปลาโลมาดูเรียบง่ายไปหน่อย พูดจากจริงใจแล้ว เธอคิดว่าจะเด่นอะไรๆที่เหมือนกับดิสนีย์แลนด์ อย่างไรก็ตามณสถานที่นี้แหละ ที่ครั้งหนึ่ง เจ้าฟิลิปเปอร์ ปลาโลมาที่เธอเห็นในจอทีวี เคยอยู่และเคยได้รับการฝึกฝนที่นี่ เธอได้รับการต้อนรับจากด็อกเตอร์นาธานสัน ชายร่างสูง สวมหมวกเบสบอล เสียงอันอบอุ่นของท่านทำให้เธอลืมความผิดหวังไปหมดสิ้น ท่านเล่าให้เธอฟังถึงเรื่องที่ท่านทำงานประหลาดประหลาดนี้ได้อย่างไร เคยสังเกตไหมคุณ สัตว์เรียกร้องความสนใจจากเด็กเล็กๆได้อย่างไร ความสนใจของเด็กโดยเฉพาะพวกที่พิการด้วยแล้วมีเวลาสั้นมาก แต่เมื่อผมเห็นว่าพวกสัตว์สร้างความดึงดูดได้รวดเร็วมาก แล้วก็ทำให้ผมนึกถึงความสามารถอันยอดเยี่ยมของปลาโลมา ที่มันมีความสุขจริงๆ เมื่อได้สัมผัสความรัก บางทีพวกมันอาจจะช่วยสอนได้ แล้วยิ่งกว่านั้นทุ่นลอยน้ำยังทำให้เด็กคลายเครียดและเพลิดเพลินไปด้วย ท่านพูด แต่ปลาโลมาจะช่วยเดียเนียพอล เจ้าเด็กน้อยผู้ไม่เคยพูดนี้ได้หรือ เธอเดินผ่านไปบริเวณของปลาโลมา ซึ่งเป็นเวิ้งติดปากอ่าว เขากั้นน้ำด้วยสะพานไม้และรั้วเตี้ยๆ ที่ใช้กั้นออกเป็นแปดบ่อให้ปลาโลมาแปดตัว ปลาโลมาปากขวดพันเซเว่นทีนแอตแลนติกอยู่กับเราที่นี่ พวกมันจะว่ายลงทะเลไปเมื่อไรก็ได้ แต่ดูเหมือนว่าพวกมันชอบที่นี่มากกว่า ท่านพูด ดอกเตอร์นาธานสันเล่าให้ฟังว่า ครั้งหนึ่ง ปลาโลมาป่วยตัวหนึ่ง กระโดดข้ามรั้วออกไป แต่มีอีกสองตัวพากลับมา เพราะมันรู้ว่าปลาที่เจ็บนั้นจะช่วยตัวเองไม่ได้ เธอคิดถึงนิมิตเกี่ยวกับปลาโลมาในเวลาอธิษฐานอีก เธออยากให้เป็นจริงกับชีวิตของเดียนี่พอล เพื่อว่าเขาจะได้พูดได้ และก้าวเข้าสู่โลกกว้างได้ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ มันเหมือนกับฝันสนุกสนุกเท่านั้น ทันใดนั้น เจ้าปลาโลมา ปากแหลม สีเทาแก่ ตัวเลื่อมเป็นมัน ก็โผล่พรวดขึ้นมาจากน้ำ ตาของเดียนี่พอลเบิกกว้างและยิ้มกว้าง เดียนี่พอลและเธอใส่ชุดลงน้ำและนั่งอยู่ขอบสระ ปลาโลมาผู้ใจดี หล่อนชื่อซันดินี ส่งเสียงเป็นเชิงเชื้อเชิญ เธอกับลูกพุ่งลงไปในน้ำซึ่งเย็นเฉียบ เซนตินี่ว่ายรีบไปต้อนรับ แม่และลูกทั้งสอง สุขใจอย่างสุดๆ แต่นั่นเป็นความรู้สึกชั่ววูบหรือเปล่าหนอ โซน่า ดอกเตอร์นาธานสันตะโกนมาจากดาดฟ้า ปลาโลมาใช้คลื่นเป็นเครื่องนำทาง มันจะปล่อยคลื่นเรดาร์ที่มีความถี่สูง ซึ่งมันจะสะท้อนกลับไปหาตัวมันอีก มันอาศัยสิ่งเหล่านี้บอกตำแหน่ง แม้แต่สิ่งที่เล็กเท่าเม็ดวิตามินที่ก้นของเวิ้ง มันก็บอกได้เลย ซันตินี่ค่อยๆพาตัวที่หนัก สามร้อยห้าสิบ ปอนด์และยาวเจ็ดฟุตเข้ามาใกล้ๆแม่ลูกทั้งสอง ผิวอ่อนนุ่มของเจ้าหลอน รู้สึกเหมือนผิวของไข่ปอก ดอกเตอร์นาธานสันตะโกนออกมาว่า มันอยากให้พวกคุณทั้งสองลงน้ำเกาะครีบหลังมันให้ดี ความรู้สึกหวาดกลัวแวบเข้ามาหาเธอ แต่ว่าความกล้าของเดียเนพอล ทำให้เธอสงบสติได้ เธอโอบดีเนพอลด้วยแขนซ้ายและมือขวาจับครีบนิ่มๆเหมือนยาง ทันใดนั้นเอง เธอทั้งสองก็ถูกลากแหวกน้ำไป เธอกลั้นหายใจ ปลาโลมาสามารถว่ายได้เร็วถึง ยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง เธอและลูกร่อนเป็นวงกลมรอบๆอ่าง เดียเนพอลหวีดเสียงอย่างมีความสุข เจ้าซันตินี่ก็ดูเหมือนจะสนุกไปด้วย เอาละ เดี๋ยวลูกของคุณก็คุ้นเคยกับครูโลมาของเขาแล้ว เราจะเริ่มบทเรียน ดอกเตอร์นาธานสันบอกเธอ ขณะที่เขากำลังปีนขึ้นขอบอ่าง อาสาสมัครวัยรุ่นนั่งกับเดียเนพอล ที่ขอบอ่างน้ำ ถือแผ่นกระดาษสี่เหลี่ยม ขนาดกว้างหนึ่งฟุตยาวหนึ่งฟุตหลายอัน แต่ละอันเป็นภาพต่างๆกัน เธอหยิบแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งเป็นรูปรถยนต์ให้แดเนียลพอล ขว้างเล่นให้ซันตินี่ซึ่งคอยท่าอยู่ ซันตินี่ว่ายกลับมาพร้อมแผ่นกระดาษในปาก ยื่นให้เดียเนพอลอย่างสุภาพ แล้วครูผู้สอนจะชูแผ่นกระดานขึ้นและออกเสียง รถ รถ มันเป็นกระบวนการสอนที่น่าดูยิ่ง ส่งกันไปส่งกันมา เดียเนพอลก็ไม่พูดอยู่ดี แต่หัวเราะและหวีดร้องเท่านั้น เธอคิดในใจว่ามันคงจะไม่ได้เรื่อง แต่เอาเถอะ อย่างน้อยลูกของเธอก็ได้สนุก แล้วสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เดียเนพอลออกเสียง ระละระละระรถ ระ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 ละรถ เขาตื่นเต้นอย่างที่สุด เขาเหลียวมามองเธออย่างภาคภูมิใจ สั่นเทิมไปทั้งตัว ดีมาก วิเศษมาก เดียเนพอล ครูชุมเชยเขา ตอนนี้เจ้าซันตินี่ เธอจะได้รับรางวัล ครูตบมือให้สัญญาณ และปลาโลมาก็ว่ายโผล่เหนือน้ำ จูบหน้าผากแดเนียลพอล แล้วก็พุ่งกลับไปม้วนตัวในน้ำ ลูกของเธอตะลึง เธอก็ตกตะลึง เดียเนพอล เริ่มพูดมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากการฝึกตามขั้นตอนต่างๆ พอผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ เดียเนพอลก็ออกเดี่ยวเกาะครีบหลังโลมาออกไป หลังจากนั้นเขาก็มีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับสัตว์อีกหลายประเภท อานิสาปลาโลมาที่เพิ่งเข้างานสอนเด็ก บ่ายวันหนึ่ง เจ้าหล่อนทำให้เดียเนพอลตกใจโดยบังเอิญแท้ๆ เดียเนพอล ร้องไห้น้ำตาพรั่งพรู ซันตินี่ที่อยู่อีกฟากหนึ่งเห็นเหตุการณ์ก็รีบว่ายมาหาเดียเนพอล จูบเท้า จูบเข่า และจูบหน้า พอปลอบเดียเนพอลสงบแล้ว ซันตินี่ก็พุ่งไปหาแอนเนสา ส่งเสียงไล่หล่อนออกไป และไอเนสาก็ว่ายมาหาเดเนียพอล ขอโทษโดยการจูบเท้าขณะที่ซันตินี่อยู่ข้างๆ เดียเนพอลมีความสุภาพสบายใจเหมือนอยู่บ้าน เขายังช่วยงานที่ศูนย์ด้วยซ้ำไป เขาชอบเอาปลาเฮอริงใส่ถังสแตนเลส และช่วยเอาอาหารให้ปลาโลมาด้วย แล้วก็ช่วยทำความสะอาด เดเนียพอลเรียนบทเรียนหนักๆของชีวิตด้วย ปลาโลมาที่เขาใกล้ชิดมากที่สุดเป็นเพศเมียอายุมากแล้วชื่อบี เขาและเจ้าลอนมักจะว่ายไปไหนๆด้วยกัน แล้วเจ้าลอนเกิดป่วย เดียเน่พอลเป็นห่วงเป็นใยทุกวัน กลางดึกของวันหนึ่ง เขาตื่นขึ้นร้องเรียก โอบี โอบี เขาพยายามเดินไปในความมืด เราจับเขาให้อยู่ภายในบ้าน เขานั่งอยู่ข้างประตู ถอนหายใจห่วงใยเจ้าบี จนกระทั่งรุ่งเช้าถึงรู้ว่าเจ้าบีตายแล้ว ก่อนจะรู้เรื่อง เวลาของเธอกับลูกๆที่ศูนย์ก็หมดลง เธอและลูกมุ่งหน้ากลับอีนิก เดียนี่พอลพูดถึงปลาโลมาตลอดทางขณะที่ขับรถ เธอเริ่มรู้สึกสงสัย เขาจะเป็นอย่างไรหนอในวันอันหนาวเหน็บของโลกแห่งความจริงแต่ละวัน เธอเริ่มวิตกกังวลอีก กังวลว่าเขาจะกลับไปสู่ความเป็นใบ้ไม่พูดอีก เธอได้รับคำตอบเมื่อขับรถเข้าไปในเมืองอีนิก แล้วหักเลี้ยวเข้าร้านสะดวกที่สุด เดนเนียพอลขึ้นไปยืนบนเคาน์เตอร์ แล้วสั่งด้วยเสียงชัดเจนว่า ขอน้ำกับน้ำแข็งครับ พนักงานเอาน้ำมาให้เขา เหมือนกับว่าเขาเป็นเด็กปกติทั่วไป เธอเบือนหน้าหนีแล้วเช็ดน้ำตาอย่างรวดเร็ว ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับเจ้าปลาโลมาเหล่านั้น เธอภาวนาในใจของเธอยังมีความสุข คุณผู้ฟังครับ มีหลายเรื่องมากมายที่เราคาดไม่ถึงในชีวิตของเรา แต่หากเราไว้วางใจพระเจ้า และเชื่อมั่นในพระองค์ และเชื่อว่าเรื่องของพระเจ้าเป็นเรื่องของฤทธิเดช พระองค์ก็จะสำแดงฤทธิเดชนั้นให้เราเห็น ใครจะเชื่อจากความฝันของแคทเธอรีนที่เธอฝันเห็นปลาโลมา แต่ในที่สุด ปลาโลมาก็สามารถช่วยเหลือลูกชายเธอจนได้ ในปัญหาและเรื่องราวต่างๆ หากเราฝากไว้กับพระเจ้า ผมเชื่อแน่ว่าฤทธิเดชของพระเจ้าจะปรากฏให้เราเห็นอย่างที่เราคาดไม่ถึง อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก และขอให้คุณวางใจในฤทธิเดชของพระเจ้าในชีวิตคุณ